สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องมหายุทธหยุดพิภพนะครับ ก็มาเจอกันในเล่มที่ 18 ในบทที่ 11 นะครับ ความเดิมจากตอนที่แล้วลินต้งของเราก็จัดการซากมารทั้ง
挥去痛白心相尘嚣，
18 ตัวแล้วก็เจอชายชุดแดงปริศนา
运转八风花去扑面而来的缠绕，
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปไปติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ
掀开顶排山倒海的微笑。
บทที่ 11 โกลาหล หลังจากยืมพลังจากหินสืบทอดกำจัดซากมารทั้ง 18 ตัวได้แล้ว ลินต้งก็มุ่งหน้าไปยังจุดลึกที่สุดของถ้ำขณะที่บุกตะลุยเข้าไป พวกเขาก็พบกับนักล่าสมบัติจำนวนมากที่บุกเข้ามาในถ้ำซึ่งดูราวกับฝูงตั๊กแตนพุ่งเข้าหาตึกรามบ้านช่องที่อยู่ในซากปรักหักพังขุดคุยหาสมบัติกันทุกซอกทุกมุม แม้ว่าถ้ำนี้จะถูกทำลายไปแต่ก็ยังคงความยิ่งใหญ่เมื่อยังคงยืนหยัดอยู่นะครับสมบัติจำนวนมากยังอยู่ที่เดิมแม้ว่าวันเวลาจะผ่านไปนานเพียงใดนี่เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้สำหรับนักล่าสมบัติที่จะห้ำหั่นนองเลือดด้วยดวงตาอันแดงก่ำหลังจากเห็นสมบัติเหล่านั้นแล้วหลินต้งเห็นการต่อสู้ดุเดือดนับสิบตลอดทางทั้งสองฝ่ายสู้กันจนกระทั่งใกล้จะบ้ายิ่งกว่านั้นยังมีสายตาละโมบราวกับฝูงหมาป่าจ้องมองอยู่รอบๆการชิงสมบัติภายในถ้ำนี้ให้ความสำเร็จนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยจริงๆนอกเหนือจากการต่อสู้อันดุเดือดระหว่างนักล่าสมบัติถ้ำแห่งนี้ยังถูกลุกลานโดยยี่มัวเห็นได้ชัดว่ายังมีอันตรายหลงเหลืออยู่ซึ่งอันตรายส่วนใหญ่ก็เหมือนกับซากมารแห้งเหี่ยวเมื่อก่อนหน้าซากเหล่านี้ถูกไอยี่มัวกัดกร่อนจนเพิ่มความแข็งแกร่งขึ้นมากหากไม่ใช่วิธีพิเศษในการกำจัดกลิ่นอายยี่มัวออกแล้วซากพวกนั้นก็เหมือนกับเครื่องจักรสังหารดีๆนี่เองยามที่ทำวุ่นวายมากเห็นได้ชัดว่ามีจอมยุทธจำนวนมากตายด้วยน้ำมือของซากมารทว่าไม่เพียงแต่เรื่องนี้จะไม่เป็นจุดประกายความกลัวในใจยังทำให้จอมยุทธจำนวนมากรวมตัวกันเพื่อออกตามล่าซากมารโดยเฉพาะนี่เป็นเพราะในจุดตันเถียนของซากมารมียาไร้มรณะอยู่ซึ่งนับว่าเป็นสมบัติล้ำค่าหากนำไปประมูลที่โลกภายนอกยาเม็ดเดียวก็มีค่าสูงถึงยาเฉวียนหยวนหลักล้านซึ่งราคานี้แม้แต่หลินต้งเองยังต้องซูดปากแน่นอนว่าแม้แต่หลินต้งจะเกิดแรงดึงดูดแต่เขาก็ไม่ได้มุ่งหน้าแสวงหายาเป้าหมายสำคัญที่สุดในการเดินทางครั้งนี้คือตราประทับเทวลิขิตอัศนีเขาไม่ต้องการใช้เวลาส่วนมากไปการค้นหาซากมารภายในถ้ำกว้างใหญ่ไพศาลนี้หากเขาล้มเหลวภารกิจตามหาตราประทับเทวลิขิตอัศนีเขาก็จะเสียใจไปชั่วชีวิตดังนั้นหลินต้งกับมู่หลิงซานจึงเดินหน้ามุ่งหน้าไปตรงจุดที่ลึกที่สุดของถ้ำขณะที่เหล่านักล่าสมบัติตาแดงก่ำตามหาซากมารทั่วถ้ำอย่างเอาเป็นเอาตายตึกที่ปรากฏบนพื้นดินเริ่มรวมตัวกันเป็นกลุ่มเมื่อทั้งคู่ตะลุยลึกเข้าไปทว่ายังคงอัดแน่นด้วยรังสีอันผุพังภายในซากปรักหักพังเขาสัมผัสได้ถึงเรือนรางถึงการต่อสู้สะเทือนวิญญาณที่เคยเกิดขึ้นในสถานที่แห่งนี้ในเมื่ออดีตที่ผ่านมา เผชิญหน้ากับการโจมตีครั้งใหญ่ของพวกยี่มัวดูเหมือนว่าทุกคนในถ้ำแห่งนี้ออกไปเพื่อป้องกันสำนักของตนเองแต่พวกเขาคงจะพ่ายแพ้ในที่สุดเหมือนกับสำนักยุทธโบราณที่หลินต้งเคยเห็นในศิราพันปีต้าวางนอกจากนี้ความพ่ายแพ้ของพวกเขายังถูกลบออกจากประวัติศาสตร์อย่างเงียบๆหากไม่ใช่เพราะการเปิดถ้ำในครั้งนี้ก็เหมือนจะไม่มีใครรู้เลยว่ามีสำนักทรงพลังอยู่ในส่วนลึกของดินแดนนี้ด้วยลินต้งทะยานร่างผ่านท้องฟ้าดวงตาจ้องมองซากตึกที่อยู่ทิศตรงข้ามอย่างรวดเร็วเสียงถอนหายใจดังขึ้นยี่มัวเหล่านี้เป็นศัตรูร่วมโลกไม่มีใครรู้ว่าพวกมันมาจากไหนแต่ดูเหมือนกระทั่งต้นหญ้าที่ไม่งอกขึ้นเลยในทุกๆที่ที่มันผ่านไปทุกชีวิตถูกทำลายจนหมดสิ้น พี่หลินต้งมีอะไรบางอย่างอยู่ข้างหน้าดวงตากลมโตของมู่หลิงซานมองไกลออกไปทางด้านหน้าอย่างสนใจขณะเหาะตามมา หลินต้งพยักหน้าเขาสัมผัสได้ถึงคลื่นพลังเอกลักษณ์แผ่ออกมาด้านหน้าเช่นกันคลื่นพลังนี้มีเสียงสายฟ้าคำรามซ่อนอยู่ ระวังตัวด้วยหลินต้งหันหน้าไปเตือนมู่หลิงซานที่อยู่ตรงข้ามหลินต้งระวังตัวมากขึ้นตั้งแต่ได้เจอกับชายชุดแดงปริศนาถ้ำอัศนีดึงดูดจอมยุทธจำนวนมากมาที่นี่ไม่มีใครรู้ว่าจะมีจอมยุทธอย่างชายชุดแดงในหมู่คนอีกหรือไม่หากมีก็ดูเหมือนจะเป็นเรื่องยากที่เขาจะได้ครองตราประทับเทวลิขิตอัศนีแล้ว มู่หลิงซานพยักหน้าหลังจากปะทะกันกับความแข็งแกร่งของชายชุดแดงนางก็รู้ซึ้งว่าเหตุผลที่นางยังสามารถถือฝาโลงต่อชะตากวัดแกว่งมั่วซั่วบนเกาะนี้ได้เป็นเพราะจอมยุทธตัวจริงยังไม่ลงมือโจมตีปิ้ว ลินต้งกับมู่หลิงซานกลายเป็นลำแสงพุ่งผ่านท้องฟ้าประมาณ10 นาทีต่อมาพวกเขาก็ชะลอร่างจนหยุดนิ่งแต่ดวงตากลับฉายแววตกตะลึงเมื่อจ้องมองภาพตรงหน้าภูเขายักษ์แสนศอกฉายชัดในสายตาภูเขานี้เหมือนยักษ์ตนหนึ่งกำลังแยกฟ้าดินออกจากกันแม้แต่การไหลเวียนของเวลายังไม่ทำให้ความยิ่งใหญ่นั้นลดน้อยลงไปเลยปังปังตอนนี้ปรากฏภาพน้ำตกสีเงินยวงขนาดหมื่นศอกไหลลงจากหน้าผาการไหลลงมาเบื้องล่างทำให้เกิดแรงสั่นสะเทือนรอบด้านดวงตาของหลินต้งสำรวจอย่างระมัดระวังขณะที่จ้องเขม็งนั่นเพราะน้ำตกสีน้ำเงินไม่ใช่น้ำธรรมดาแต่เกิดจากสายฟ้าเหลวสีเงินเสียงฟ้าคำรามดังสะท้อนออกมาเป็นระยะระยะทะเลสาบสายฟ้าปรากฏอยู่ใต้หน้าผามีขนาดแสงศอกกว้างใหญ่ไพศาลจนมองไม่เห็นขอบอีกฝั่งด้วยการมองเพียงครั้งเดียว แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์อันน่ากลัวจริงๆลินต้งมองภูเขาตรงหน้าน้ำตกสายฟ้าและทะเลสาบสายฟ้าทำให้เขาต้องสูดอากาศเย็นสุดปอดเขารู้สึกถึงพลังสายฟ้ามหาศาลเลือนลางจากภายในน้ำตกและทะเลสาบนั้นเห็นชัดว่าทิวทัศน์นี่ไม่ได้เกิดขึ้นตามธรรมชาติกลับเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นจากการสร้างขึ้นมาด้วยวิธีลึกลับจนไม่สามารถจินตนาการของพลังผู้สร้างได้เลย ลินต้งลอยตัวลงบนภูเขาจากนั้นก็หยุดอยู่ด้านนอกทะเลสาบสายฟ้าดวงตาของทั้งสองมองเข้าไปเกลียวสายฟ้านับไม่ถ้วนพุ่งพล่านออกมาจากเหนือทะเลสาบสายฟ้าจำนวนมากไหลเวียนวนอยู่ภายในทะเลสาบดูราวกับสัตว์อสูรดุร้ายแหวกว่ายอยู่ในนั้น ทะเลสาบสายฟ้านี้เต็มไปด้วยพลังสายฟ้าดูเหมือนสถานที่แห่งนี้จะเป็นที่ฝึกวรยุทธ์ของจอมยุทธสำนักนี้ในสมัยนั้นนะมือของหลินต้งแตะผิวทะเลสาบอันแผ่วเบาริ้วพลังสายฟ้ารวมตัวกันบนมือจากนั้นก็แล่นไปตามรูขุมขนจนมือเขาชาไปนอกจากอาการชาแล้วยังสัมผัสได้ว่าร่างกายกล้ามเนื้อเริ่มแสดงอาการผ่อนคลายลงเมื่อพลังสายฟ้าลุกล้ำเข้าไปถึงแขนชัดเจนว่าพลังสายฟ้านี้มีคุณสมบัติฟื้นฟูร่างกายในเมื่อพวกเขาสามารถสร้างทะเลสาบสายฟ้าขนาดใหญ่สำหรับศิษย์ให้ฝึกยุทธได้ความโอ่อ่าของสำนักนี้เป็นสิ่งที่ไม่มีสำนักใดๆหรือสำนักธรรมดาใดเทียบติด แม้กระทั่งสำนักเต๋าที่มีหานโอสถอยู่เมื่อเทียบกับทะเลสาบสายฟ้าแล้วทานนั้นแพ้ขาดลอยไปเลย หากมีเวลาพอข้าอยากจะฝึกยุทธในทะเลสาบสายฟ้าสักช่วงหนึ่งนั่นคงส่งผลดีต่อการฝึกวิชามังกรมรกตเทวะอย่างมากเลยลินต้องเม้มปากและรู้สึกเสียดายขึ้นมาตอนนี้เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะอยู่ฝึกยุทธสัก2 เดือนในทะเลสาบสายฟ้าแห่งนี้ หือสีหน้าของลินต้งเปลี่ยนไปเมื่อพูดจบประโยคดวงตามองไปยังจุดที่ลึกสุดของทะเลสาบสายฟ้าคลื่นน้ำก่อตัวบนผิวทะเลสาบเป็นละลอกหลุมน้ำวนก่อตัวขึ้นอย่างช้าๆหลังจากที่หลุมน้ำวนเป็นรูปร่างขึ้นก็เห็นดงสายฟ้าขนาดเท่าหัวมนุษย์ปรากฏขึ้นอย่างช้าๆมองเห็นหัวใจสีเงินเต้นช้าๆอยู่ภายในกลุ่มแสงอย่างเลือนลางทุกครั้งที่หัวใจสีเงินเต้นก็จะมีเสียงฟ้าคำรามทุ้มต่ำดังออกมา นั่นมันอะไรมู่หลิงซานมองหัวใจสีเงินในสายฟ้าด้วยอาการตื่นตะลึงเปิดปากถาม แกนสายฟ้าดวงตาของหลินต้งอึ้งไปเมื่อมองหัวใจสีเงินที่เต้นอยู่ในทะเลสาบครู่ต่อมาไอร้อนเผาที่ปิดไม่มิดก็ปะทุขึ้นจากดวงตาแกนสายฟ้ามักจะถือกำเนิดขึ้นภายใต้แรงกดดันอันน่ากลัวอย่างมากรวมกับพลังงานสายฟ้าที่บริสุทธิ์อย่างยิ่งซึ่งแต่ละชิ้นนั้นหายากมากแม้ว่าจะเป็นเพียงทารกแรกเกิดแต่ถ้าทนพลังสายฟ้าได้ร่างนั้นก็จะเทียบได้กับจอมยุทธขุมพลังเนี่ยผ่านภายในระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นยิ่งกว่านั้นยังว่ากันว่าหากใครสามารถดูดซับพลังสายฟ้าบริสุทธิ์เข้าสู่ร่างได้ส่วนหนึ่งของร่างก็จะเปลี่ยนสภาพไปเนื่องจากพลังสายฟ้าเข้มข้นจากมุมมองหนึ่งแกนสายฟ้าเป็นสมบัติธรรมชาติที่หายากมากเขาไม่คิดเลยว่าจะสามารถหาเจอได้ที่นี่ สมแล้วกับที่เป็นถ้ำของจอมยุทธหลุนหุย แววตาของหลินต้งตื่นเต้นในที่สุดเขาก็อดใจไม่ไหวกับสิ่งที่ล่อใจยามคิดถึงผลประโยชน์มหาศาลจากแกนสายฟ้าร่างเขาพุ่งไปข้างหน้าพริบตาเขาก็ปรากฏตรงหน้าแกนสายฟ้าก่อนที่มือจะยื่นออกไป ปังแต่ขณะที่มือของหลินต้งกำลังจะแตะแกนสายฟ้าลมกระโชกสายหนึ่งก็พุ่งโจมตีอย่างฉับพลันพุ่งเป้าไปที่จุดตายระหว่างคิ้ว หลินต้งย่นคิ้วเมื่อถูกสกัดเขาพลิกมือเหวี่ยงหมัดออกแสงสีเขียววูบไหวสกัดแรงลมด้วยกำปั้นในที่สุดเขาก็เงยหน้าขึ้นก็เห็นร่างสักครามในชุดขาวที่คุ้นตายืนอยู่ไม่ไกลนัก ริวเสียงเสวียนเหรอลินต้งมองโฉมสักครามในชุดขาวที่ดูราวกับเทพธิดาดวงตาของเขาหลี่ลง นั่นเหนือผิวทะเลสาบสายฟ้าร่างสักครามยืนนิ่งเงียบๆชุดขาวปนล่างโปร่งทำให้ดูสูงสง่าและงดงามส่วนโค้งเว้ายวนใจเห็นได้อย่างเรือนลางหลิวเซียงเสวียนนับว่างดงามยิ่งนักอันที่จริงในหมู่สตรีที่หลินต้งเคยเจอมานางเป็นหนึ่งในโฉมงามจำนวนหยิบมือที่สามารถเทียบได้กับหลิงชิงจูในด้านรูปลักษณ์แต่นิสัยของทั้งสองแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงหลิงชิงจูเย็นชาสันโดษและหยิ่งทะนงนางดูเฉยชายามมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นแต่หลังจากที่ได้รู้จักกันมากขึ้นก็สัมผัสได้ถึงความอ่อนโยนที่อยู่ใต้บุคลิกเย็นชาราวกับน้ำแข็งส่วนหลิวเซียงเสวียงแม้ท่าทีจะดูอ่อนโยนซ้ำยังมีรัศมีบริสุทธิ์ผุดผ่องที่ดึงดูดคนอื่นโดยไม่รู้ตัวแต่ภายในส่วนลึกของดวงตาคือความเย็นชาที่ทำให้คนมองต้องถอยห่างออกไปหลายพันหลีลินต้งย่นหน้าผากจ้องมองหลิวเซียงเสวียนที่ปรากฏตัวเหนือทะเลสาบเขาไม่คิดเลยว่าอีกฝ่ายจะมาที่นี่ยิ่งกว่านั้นการเคลื่อนไหวชัดว่านางเองก็ต้องการหาแก่นสายฟ้าอยู่เหมือนกัน แม่นางหลิว มาก่อนก็ได้ก่อนไม่เสียมารยาทไปหน่อยเหรอที่ลอบโจมตีคนอื่นจากมุมมืดนะลินต้องเหลือบมองแกนสายฟ้าที่อยู่ใกล้ๆพางเอ่ยอย่างเฉยชาขณะที่พูดดวงตาหลินต้งก็กวาดมองที่ด้านหลังของหลิวเซียงเสวียนมีคนนับสิบอยู่ตรงนั้นและน่าจะเป็นจอมยุทธจากหอสวรรค์ลับแลแต่ดูเหมือนว่าจำนวนคนจะน้อยลงจากเดิมที่เข้ามาในถ้ำเมื่อคิดถึงเรื่องนี้น่าจะเป็นไปได้ว่าพวกเขาแยกตัวกันหาสมบัติในที่อื่นๆหลินต้งคิดมากไปแล้วทรงยิ้มบางเบาดึงดูดใจให้หลินต้งหลิวเซียงเสวียนก็ตอบกลับ ตั้งแต่ต้นถ้ำแห่งนี้ไม่มีเจ้าของหากเราจัดสรรสมบัติตามลำดับคนมาก่อนหลังการเดินทางนี้คงจะไม่กลายเป็นการแข่งขันว่าใครเร็วกว่ากันหรอกเหรอ พอได้ยินคำพูดของนางหลินต้งก็เลิกคิ้วสตรีนางนี้ช่างจำแนกเจรจาจริงๆคำพูดประโยคเดียวก็ทำให้เป็นเรื่องยากที่เขาจะโต้กลับแล้วในสถานที่แห่งนี้สมบัติทั้งหลายเป็นคนของที่กำปั้นใหญ่ที่สุด สิ่งที่แม่นางหลิวพูดมาก็มีเหตุผลดีงั้นข้าก็ไม่ต้องสุภาพอีกแล้วละกันทว่าหลินต้งเป็นคนเด็ดเดี่ยวเขาส่งยิ้มให้หลิวเซียงเสวียนเข้าไปข้างหน้าพร้อมกับคว้าแกนสายฟ้าอีกครั้งไอ้บ้ากล้าดียังไงเสียงคำรามดุร้ายดังขึ้นเบื้องหลังหลิวเซียงเสวียงร่างชายสี่คนมีรัศมีแก่กล้าสวมชุดเกราะสีเงินในพริบตาดวงตาของเขาถลึงกว้างหอกรวมตัวกันในมืออึดใจต่อมาก็พุ่งไปข้างหน้าล้อมวงหลินต้งด้วยความเร็วปานสายฟ้าฟิวแต่ขณะที่ร่างของพวกเขาพุ่งตรงไปมู่หลิงซานตัวเล็กจ้อยก็แวบเข้ามานางถือฝาโลงต่อชะตาแนวขวางและเหวี่ยงลงไปอย่างแรงคลื่นแสงสีดำกวาดออกมาฟาดหอกคมทั้งสี่ที่พุ่งเข้ามาอย่างทรงพลังเคร่ง เสียงโลหะกังวานพร้อมกับลมคว้างกาดไปข้างหน้าส่งผลให้เกิดคลื่นกระเพื่อมบนผิวทะเลสาบส่วนชายสี่คนในชุดเกราะสีเงินถลาไปด้วยสีหน้าตกตะลึงพวกเขาไม่คิดเลยว่าสาวน้อยตัวเล็กน่ารักถักเปียสองข้างจะมีพลังน่าสะพรึงขนาดนี้ขณะที่มู่หลิงซางสกัดคนทั้งสี่เอาไว้หลินต้งก็คว้าแกนสายฟ้าเอาไว้ได้ประกายสายฟ้าแผ่ออกมาทำให้ฝ่ามือของเขาด้านชาไป จังหวะที่คว้าแกนสายฟ้าไว้ได้กลิ่นหอมจางก็โชยออกมาหลินต้งเงยหน้าขึ้นเห็นหลิวเซียงเสวียงพุ่งมานิ้วเรียวทั้งสองนางพริบกับแสงสีขาวที่รวดเร็วและดุเดือดก็แล่นปราบที่ปลายนิ้วทันใดนั้นก็แยกมิติออกจากกันเจาะไปที่อกหลินต้งรวดเร็วปานสายฟ้า เมื่อหลินต้งเห็นการโจมตีของหลิวเซียงเสวียงแสงสีเขียวก็แล่นเปรี้ยออกมารอบตัวเขารีบก้าวถอยไปหลายก้าวเพื่อหลบเลี่ยงการโจมตีอึดใจประกายเย็นเยือกก็ปะทุในดวงตาเขากำมือแน่นลวดลายมังกร8ตัวก็พุ่งพลาดจากมือของเขาก่อนจะส่งหมัดออกไปโคกหมัดพุ่งออกไปเสียงมังกรคำรามทุ้มต่ำก็ดังขึ้นในทันทีแสงสีเขียวพุ่งออกมาจากมือเปลี่ยนเป็นมังกรแสงสีเขียวซึ่งมาพร้อมกับคลื่นพลังน่าอัศจรรย์ใจซัดใส่หลิวเซียงเสวียงอย่างแรงเมื่อหลินต้งลงมือเขาก็ไม่ออมมือให้เพียงเพราะรูปลักษณ์ของนางยิ่งกว่านั้นหากเขาแสดงความเมตตาระหว่างประมือกับหลิวเซียงเสวียงก็จะยิ่งทำให้ปัญหาบานปลายมากขึ้นในเมื่อสตรีผู้นี้ไม่ใช่คนที่จะต่อกรได้ด้วยง่ายๆแรงหมัดของหลินต้งทำให้ร่องน้ำกว้างขนาด10กว่าจั้งปรากฏบนทะเลสาบสายฟ้าเบื้องล่างสายฟ้าแล่นแปรปราบอยู่ภายในเกิดเสียงฟ้าร้องออกมาอย่างต่อเนื่องเมื่อเห็นพลังหมัดรุนแรงจากหลินต้งดวงตาของหลิวเซียงเสวียงก็วาวแสงนางกำมือขาวหยกเบาๆวัตถุเปล่งประกายสีขาวปรากฏขึ้นนางเหยียดมือไปข้างหน้าแสงสีขาวก็ยิงตรงออกไปก่อนจะเปลี่ยนเป็นล่มหยกที่ดูเหมือนจะทำจากหยกขาวเมื่อล่มหยกกลางออกก็มองเห็นกระดิ่งหยกแขวนอยู่ตามขอบเสียงใสกังวานสดชื่นของกระดิ่งดังออกกลุ่มแสงประหลาดสีขาวเริ่มลอยอวนอยู่บนผิวร่มทำให้ภาพนี้ดูแปลกประหลาดยิ่งหนัก ปัง หมัดแสงมังกรมรกตซัดล่มขาวอย่างหนักหน่วงทำให้เกิดประกายแสงสีขาวขึ้นที่พื้นผิวอึดใจต่อมาหลินต้งก็ล่องประหลาดใจเมื่อเห็นหมัดมังกรมรกตสะท้อนกลับพุ่งหาเขาอย่างรวดเร็วร่มหยกมือขาวในมือหลิวเซียงเสวียงมีคุณสมบัติในการสะท้อนการโจมตีอย่างน่าประหลาดหลินต้งยืดฝ่ามือออกมาคว้าหมัดมังกรมรกตที่สะท้อนกลับมาเอาไว้บีบจนแตกคามือเขาจ้องสตรีสง่างามที่ถือร่มหยกขาวด้วยสีหน้ามืดขรึม สมแล้วที่เป็นเทพธิดาหอสวรรค์ลับแลเจ้ามีอาวุธล้ำฟ้าขั้นปราณพิสุทธิ์ที่น่าสะพรึงจริงๆหลินต้งมองร่มหยกขาวในมือของหลิวเซียงเสวียงใกล้ๆจากคลื่นพลังที่แผ่ออกมาเขายืนยันได้ว่านี่เป็นอาวุธล้ำฟ้าขั้นปราณพิสุทธิ์ยิ่งกว่านั้นยังอยู่ในระยะกลางเป็นอย่างน้อย นี่คือร่มเทวะสลายมายาสามารถสะท้อนการโจมตีบางอย่างกลับไปได้ข้ารู้ว่าพลังกายกับขุมพลังของหลินต้งนั้นโหดเหี้ยมมากแต่เมื่อปะทะกับอาวุธล้ำฟ้าของข้าก็น่าจะลดทอนพลังของเจ้าไปได้บางส่วนแล้วนะหลิวเซียงเสวียงอธิบายด้วยรอยยิ้มสดใสหลินต้งมองหลิวเซียงเสวียงยิ้มพลางชูแกนสายฟ้าในมือและเอ่ยว่า อาวุธล้ำฟ้าของเจ้าทรงพลังจริงๆแต่ของสิ่งเนี้ยอยู่ในมือของข้าแล้วเอ่ยจบพลังกลืนกินก็ปะทุจากฝ่ามือของเขาครู่ต่อมาแกนสายฟ้าก็เปล่งประกายเปลี่ยนเป็นพลังสายฟ้าบริสุทธิ์ไร้ขอบเขตก่อนจะไหลเข้าไปในร่างของเขาชี ขณะที่หลินต้งดูดซับพลังงานจากแกนสายฟ้าสายฟ้าก็แล่นทั่วร่างของเขาเส้นขนทั่วสะพางกายนั้นลุกชันตอนนี้หลินต้งไม่สนหลิวเซียงเสวียงขณะที่พลังกลืนกินจากร่างปะทุอย่างรวดเร็วและดูดซับพลังสายฟ้าไร้ขอบเขตเข้ามา หากจอมยุทธทั่วไปต้องการดูดซับพลังจากแกนสายฟ้า เขาจะต้องหาที่เงียบสงบปลอดภัยเพื่อชำระอย่างช้าๆแต่หลินต้งมีตราประทับเทวลิขิตกลืนกิน ก็ไม่จำเป็นต้องผ่านปัญหาเหล่านั้น การมีพลังกลืนกินทำให้เขาสามารถแปลงพลังทุกอย่างเข้ามาในร่าง ให้เป็นสิ่งที่ใช้การได้อย่างรวดเร็ว เปรี้ยเปรี้ยพลังงานฟ้าสายฟ้าอเนกอนันต์ในร่างค่อยๆถูกดูดซับหลินต้งรู้สึกได้เรือนรางว่ากล้ามเนื้อและทุกอนูส่งเสียงอย่างตื่นเต้นพวกมันดูดซับพลังงานเข้ามาอย่างกระหาย เพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่ง ขณะที่ร่างหลินต้งเอิบอาบด้วยพลังสายฟ้า ประสาทสัมผัสเต้นละลิกรับรู้ว่าพลังงานสายฟ้าบริสุทธิ์ไหลเข้าไปตามเส้นสายพุ่งไปที่หน้าผาก ตรงใจกลางหน้าผากของหลินต้งเป็นที่สถิตของวิชาเนตรอสูรเวิ้งว้างที่ร่ำเรียนมาจากหอชำระใจของสำนักเต่าขุมพลังที่เพิ่มมากขึ้นทำให้วิชานี้ไม่ทรงพลังเพียงพอต่อความต้องการอีกต่อไป ดังนั้นจึงค่อยๆถูกลืมเลือน แต่ตอนนี้เนตรอสูรเวิ้งว้างที่หน้าผากของเขาเริ่มรับพลังกัดกร่อนของพลังสายฟ้าบริสุทธิ์ประกายสายฟ้าฟาดฟันบนดวงตาปีศาจสีเทาทึบที่ปิดสนิทบนหน้าผากลินต้งรู้สึกถึงการกลัดกร่อนของสายฟ้าบริสุทธิ์ความเปลี่ยนแปลงแปลกประหลาดเหมือนจะเกิดขึ้นกับเนตรอสูรเวิ้งว้างของเขาประกายสายฟ้าพุ่งขึ้นบนเนตรอสูรเวิ้งว้างดวงตาปิดสนิทไม่ได้ลืมตื่นดูแล้วพลังจากแกนสายฟ้าชิ้นเดียวคงไม่พอที่จะยกระดับวิชานี้ของเขาได้เมื่อรับรู้ถึงสถานการณ์ลินต้งก็ถอนหายใจอย่างหดหู่ก่อนจะค่อยๆดูดกลืนสายฟ้าที่แล่นไปทั่วร่างโดยการพึ่งพาของพลังของตราประทับเทวลิขิตกลืนกินเขาก็สามารถดูดซับแกนสายฟ้าได้หมดในเวลาสั้นๆเจ้าดูดซับแกนสายฟ้าเข้าไปแล้วเหรอ พอเห็นแววตาตกตะลึงก็ฉายบนใบหน้าของหลิวเซียงเสวียงนางวางแผนจับตาดูอย่างเย็นชาตอนที่หลินต้งกำลังเปิดช่องว่างแต่นางไม่คิดเลยว่าหลินต้งจะสามารถดูดซับแกนสายฟ้าไว้ได้ไว้ทั้งหมดภายในเวลาไม่กี่นาที ฮะ ดูเหมือนว่าข้าเป็นผู้ถูกเลือกสำหรับสมบัติชิ้นนี้นะหลินต้งตอบกลับด้วยน้ำเสียงเยาะเย้ยขณะส่งยิ้มให้นางตอนนี้แกนสายฟ้าถูกเขาดูดซับไว้แล้วหากหลิวเซียงเสวียงต้องการสิ่งเดียวที่นางทำได้ก็คือกลืนเขาเข้าไปทั้งตัวความกรุ่นโกรธวูบวาบในดวงตางดงามของหลิวเซียงเสวียงแต่พื้นนิสัยเป็นคนใจเย็นสามารถปรับอารมณ์ได้อย่างท่วงทีนางเอ่ยตอบด้วยเสียงไม่แยแส ดูเหมือนหลินต้งจะมีฝีมือจริงๆ ถึงสามารถดูดซับแกนสายฟ้าเข้าไปได้รวดเร็วเช่นนี้หลินต้งไม่แสดงความเห็นขี้เกียจที่จะอยู่ต่อเขาโบกมือส่งสัญญาณให้มู่หลิงซานเป็นเชิงไป ว้าบแต่ขณะที่เขาจะจากไปคลื่นกระเพื่อมก็ก่อตัวขึ้นพร้อมกับหลุมน้ำวนผุดขึ้นบนผิวทะเลสาบสายฟ้าที่สงบนิ่งครู่ต่อมาแกนสายฟ้าอีกชิ้นที่อยู่ในสายฟ้าค่อยๆลุกคือขึ้นออกมาต่อหน้าสายตาตกตะลึงของหลินต้งและหลิวเซียงเสวียนฝ่ามือของหลินต้งชะงักค้างกลางอากาศเมื่อมองภาพตรงหน้าอย่างตกตะลึงต่อมาแววตาเขาก็ลุกเป็นไฟแต่ตอนนี้เขาไม่ได้สนใจแกนสายฟ้าแล้วกลับมองไปที่ก้นทะเลสาบสายฟ้าแทนดูเหมือนสมบัติที่แท้จริงจะอยู่ใต้ทะเลสาบ เปรี้ย เมื่อหลุมวนก่อตัวภายในทะเลสาบสายฟ้าลูกกลมแสงสีเงินค่อยๆผุดขึ้นจากข้างในก่อนจะลอยอย่างเงียบเชียบตรงหน้าสายตาเลื่อนลอยของหลินต้งกับหลิวเซียงเสวียน ยังมีแกนสายฟ้าอีกหนึ่งชิ้นเบื้องหลังหลิวเซียงเสวียนจอมยุทธจากหอสวรรค์ลับแลจ้องมองอย่างตกตะลึงกับภาพตรงหน้าเห็นชัดว่าพวกเขาไม่คิดเลยว่าจะมีแกนสายฟ้าอีกชิ้นผุดขึ้นมาจากทะเลสาบตกอยู่ในภวังค์เส้นสั้นพวกเขาก็มองไปที่หลินต้งกับมู่หลิงซานก่อนที่หน้าของหลินต้งจะคว้าแกนสายฟ้าไปก่อนหน้านี้หลินต้งคว้าแกนสายฟ้าไปชิ้นหนึ่งแล้วดังนั้นแกนสายฟ้าที่ผุดขึ้นมาใหม่จะต้องเป็นของหอสวรรค์ลับแลแน่นอนแต่ขณะที่พวกเขากำลังจ้องมองหลินต้งเป็นเชิงเตือนหลิวเซียงเสวียนที่อยู่ตรงหน้าก็ยิ้มหวานนางโบกมือขาวหยกอย่างนุ่มนวลดวงตางดงามจ้องมองหลินต้งก่อนจะเอ่ยด้วยเสียงนุ่ม หลินต้งดูเหมือนทะเลสาบสายฟ้าแห่งนี้จะไม่ธรรมดานะ สตรีผู้นี้สติปัญญาล้ำเลิศเพียงใดกันภาพตรงหน้าเพิ่งปรากฏนางให้เห็นถึงสิ่งที่ผิดนางก็เห็นชัดถึงสิ่งที่ผิดปกติแกนสายฟ้าเป็นสิ่งที่หายากอย่างไรก็ตามตอนนี้ทะเลสายฟ้ากลับผลิตขึ้นมาถึง2ชิ้นนี่หมายความว่าอย่างไรกันแน่ดวงตาของหลิวเซียงเสวียนเปล่งประกายแวววาวมองไปบนทะเลสาบกว้างใหญ่ไร้ขอบเขตมองดูแล้วจะต้องมีความลับยิ่งใหญ่ซ่อนอยู่ใต้ทะเลสาบสายฟ้านี้แน่สายตาของหลินต้งถอนจากแกนสายฟ้าเช่นกันเขาคลี่ยิ้มและเอ่ยตอบ ดูเหมือนเราจะโชคดีฮะ แกนสายฟ้าชิ้นนี้เป็นของข้าถูกไหมหลิวเซียงเสวียนเอ่ยด้วยรอยยิ้มบางก่อนจะโบกมือขาวหยกแรงดึงดูดปะทุขึ้นดึงแกนสายฟ้าเข้ามาไว้ในมือพอเห็นดวงตาหลินต้งก็เปล่งแสงวาบแต่เขาไม่ได้ลงมือทำอะไรหลิวเซียงเสวียนไม่ง่ายที่จะเอาชนะและจะเป็นเรื่องยุ่งยากหากเขาต้องสู้กับนางยิ่งกว่านั้นตอนนี้เขารู้สึกติดใจเรื่องใต้ทะเลสาบสายฟ้าว่ามีอะไรมากกว่าที่ทำให้แกนสายฟ้าผุดขึ้นเหนือน้ำอย่างต่อเนื่อง หลิวเซียงเสวียนคลึงแกนสายฟ้าในมือขาวหยกเล่นก่อนจะยิ้มหวานให้หลินต้งแต่ขณะที่นางกำลังจะเอ่ยอะไรออกไปคิ้วสีดำสนิทก็มุ่นเข้าหากันในทันทีนางเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าที่อยู่ไม่ไกลตรงนั้นมีเสียงแหวกอากาศจำนวนมากดังขึ้น ฮ่าเสียงเสวียนเจ้าโชคดีจริงที่ได้ครองแกนสายฟ้าตั้งแต่มาถึงเสียงหัวเราะดังขึ้นไม่ไกลก่อนที่คนกลุ่มหนึ่งจะเหาะมาอย่างรวดเร็วและลอยตัวอยู่เหนือทะเลสาบสายฟ้าผู้นำกลุ่มแน่นอนก็คือผังเห่าแห่งสำนักเก้าอันธการนั่นเองอย่างรวดเร็วเสียงแหวกอากาศจำนวนหนึ่งก็ดังขึ้นจากด้านหลังกลุ่มของผังเห่าคนเหล่านั้นก็คือจอมยุทธที่เร่งรุดมาจากหลายที่มองคนที่เร่งรุดมาที่นี่หลินต้งก็ขมวดคิ้วขณะที่ความรู้สึกจนปัญญาผุดขึ้นในใจทะเลสาบสายฟ้าแห่งนี้เด่นสะดุดตาเกินไปเมื่อใดที่เหล่าจอมยุทธเข้ามาในเขตนี้รู้ว่ามีทะเลสาบสายฟ้าอยู่พวกเขาก็จะรีบมาในทันทีวินาทีที่เหล่าจอมยุทธมาถึงดวงตาของพวกเขาก็เปลี่ยนเป็นร้อนเผายามจ้องมองแกนสายฟ้าในมือขาวหยกของหลิวเซียงเสวียนครู่ต่อมาความรู้สึกโลภก็หลั่งไหลขึ้นมาในดวงตาของพวกเขาแต่ไม่ว่าจะละโมบแค่ไหนพวกเขาก็ไม่กล้าลงมือกับหลิวเซียงเสวียนมีจอมยุทธทรงพลังจากหอสวรรค์ลับแลอยู่ด้านหลังของนางและพวกเขาก็ไม่ได้มีไว้แค่ประดับบารมี เหลียวคิ้วมุ่นเข้าหากันหลิวเซียงเสวียนมองผังเห่าที่มีรอยยิ้มฉาบบนใบหน้าก่อนจะจ้องมองจอมยุทธกลุ่มใหญ่ครู่ต่อมาดวงตางดงามก็เบนไปทางหลินต้งตอนนี้ใบหน้าของอีกฝ่ายไม่แสดงอาการอะไรออกมาเลยจนนางไม่สามารถอ่านความคิดของเขาได้หลินต้งไม่พูดอะไรออกมาหลิวเซียงเสวียนก็เลือกที่จะเงียบภายใต้สายตาของจอมยุทธมากมายจะดีไหมที่นางจะเริ่มเท้าถึงความผิดปกติที่เกิดขึ้นตรงก้นทะเลสาบสายฟ้า ทั้งหลินต้งกับหลิวเซียงเสวียนยังคงเงียบไปคลื่นกระเพื่อมจากหลุมน้ำวนก็ค่อยๆก่อตัวขึ้นบนผิวทะเลสาบสายฟ้าอีกครั้งหนึ่ง เฮ้ย เมื่อเห็นเสียงถอนหายใจจนปัญญาก็ดังขึ้นในใจของหลินต้งกับหลิวเซียงเสวียนดูเหมือนว่าทะเลสาบสายฟ้าแห่งนี้จงใจให้เกิดความวุ่นวายบนโลกอย่างไรไม่รู้ความผันผวนบนผิวทะเลสาบสายฟ้าทำให้จอมยุทธจำนวนมากรุดมาที่นี่จ้องมองอย่างเพ่งพินิจก่อนจะเบนสายตาไปต่อมามองขึ้นก็ไต่ไปสู่ความระดับถึงความตกตะลึงเมื่อลูกกลมแสงที่มีประกายสายฟ้าผุดขึ้นมาจากภายในหลุมน้ำวนนั้นแกนสายฟ้าทันทีที่ลูกกลมแสงปรากฏดวงตาของเหล่าจอมยุทธก็แยกออกก่อนที่เส้นเลือดแดงฝอยจะพร่านขึ้นภายในคลื่นหยวนไร้ขอบเขตเหมือนจะปะทุขึ้นอย่างพร้อมเพรียงกันเสียงแหวกอากาศดังขึ้นเมื่อร่างคนพุ่งออกไปในเวลาเดียวกันมือแต่ละคู่ไขว่คว้าแย่งชิงแกนสายฟ้าคนนับสิบที่เต็มด้วยคลื่นหยวนไร้ขอบเขตประสานงานกันอย่างรุนแรงทำให้คลื่นกระแทกอย่างน่าอัศจรรย์แผ่ออกมาขณะที่การต่อสู้ระยะประชิดตัวจนเลือดตกยางออกเกิดขึ้นอย่างฉับพลัน การต่อสู้นี้ค่อนข้างน่าสังเวชเมื่อผู้คนพุ่งมาอย่างต่อเนื่องเลือดสดพุ่งออกจากปากผมเผ้ายุ่งเหยิงสีหน้าฉายความไม่อยากจะยอมแพ้ขณะที่บทเบียดสายตาพวกเขาก็ดูราวกับนักพนันหมดตัวให้กับผู้ชนะคนสุดท้ายลินต้งจ้องมองอย่างเฉยชาต่อการวิวาทตรงหน้าเหตุการณ์เกิดขึ้นไม่นานนักจบลงประมาณ10นาทีจอมยุทธคนหนึ่งขุมพลังเซิ่งเสวียนขั้นปลายที่ทั่วล่างเต็มไปด้วยเลือดก็คว้าแกนสายฟ้ามาได้ก่อนจะหัวเราะอย่างลำพองก้องฟ้าแม้จอมยุทธขุมพลังเซิ่งเสวียนขั้นปลายผู้นี้จะทรงพลังแต่เขาก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสเช่นกันในระหว่างที่แย่งชิงดังนั้นรัศมีของเขาจึงเริ่มอ่อนลงดูแล้วก็บอกได้ว่าการต่อสู้รุนแรงและน่ากลัวเพียงใด บุ๋ง ขณะที่จอมยุทธที่ได้แกนสายฟ้าไปครอบครองหัวเราะอย่างสะใจคลื่นกระเพื่อมก็ผุดขึ้นจากทะเลสายฟ้ารอบตัวหลุมน้ำวนสองหลุมก็เกิดขึ้นพร้อมกันแกนสายฟ้าสองชิ้นส่องแสงเจิดจ้าออกมาจากข้างในเสียงหัวเราะหยุดลงกระทันหันพร้อมกันนั้นเขาจ้องมองแกนสายฟ้าสองชิ้นที่ผุดขึ้นมาโดยใบ้กินไปเลยครู่ใหญ่ก็ไม่อาจจะคืนสติกลับมาได้เขาไม่รู้ว่าทำไมแกนสายฟ้าที่หาได้อย่างยากยิ่งกว่าอะไรถึงผุดขึ้นมาทีละชิ้นและละชิ้นอย่างหยาดดื่นราวกับกระหล่ำงอกขึ้นมาปัง เมื่อแกนสายฟ้าสองชิ้นผุดขึ้นก็ทำให้ความระโกลาหลเกิดขึ้นรอบทะเลสาบทุกคนมองหน้ากันและกันขณะที่สังเกตความผิดปกติตรงหน้าครู่หนึ่งก็ยังไม่มีใครเริ่มชิงแกนสายฟ้าเลยเห็นได้ชัดว่าพวกเขากำลังสับสนว่าเกิดอะไรขึ้น ฮ่าดูเหมือนจะมีความลับอยู่ใต้ทะเลสาบดวงตาของผังเห่าเป็นประกายเมื่อสังเกตการตรงหน้าก่อนจะเอ่ยด้วยเจตนายากอย่างถึงเมื่อมองไปทางหลินต้งกับหลิวเซียงเสวียง เฮ้ยหลินต้งระบายลมหายใจเบาบางก่อนจะส่งสายตาให้หลิวเซียงเสวียงจังหวะเดียวกันกับดวงตางดงามก็มองมาเช่นกันเมื่อสายตาทั้งคู่สบกันก็ต้องหัวเราะอย่างจนใจดูเหมือนความฝันในการครอบครองเพียงลำพังจะสลายกลายเป็นควันไปเสียแล้ว หลิงซานไปกันเถอะเสียงร้องตามดังออกมาจากปากของหลินต้งเกือบจะทันทีเสี้ยววินาทีแสงสีเขียวก็กระจายรอบกายอย่างฉับพลันก่อนที่เขาจะกระโดดลงไปในทะเลสาบสายฟ้าโดยไม่ลังเลเวลาเดียวกับที่หลินต้งพุ่งไปในทะเลสาบสายฟ้าแสงสีขาวก็เปล่งประกายรอบร่างของหลิวเซียงเสวียงนางเคลื่อนร่างเย้ายวนลงไปเช่นกันตูม ตุ้มตุ้มตูมตามหลังพวกเขามู่หลิงซานเหล่าจอมยุทธหอสวรรค์ลับแลก็เคลื่อนตัวโดยไม่ลังเลเสียงกระโจนลงน้ำดังขึ้นเมื่อทั้งกลุ่มกระโดดลงไปในทะเลสาบสายฟ้าฮ่าน่าสนใจไปกันเถอะผังเห่ามองเหตุการณ์ตรงหน้าคลี่คลายลงด้วยรอยยิ้มเขาโบกมือพุ่งตัวลงไปในทะเลสาบสายฟ้าสถานการณ์ตรงหน้านั้นชัดเจนมากสมบัติที่แท้จริงน่าจะอยู่ใต้ทะเลสาบสายฟ้า สมบัติที่แท้จริงอยู่ที่ก้นทะเลสาบตอนนี้เหล่าจอมยุทธรอบด้านก็ฟื้นคืนสติก่อนที่ความระโมบจะฉายในดวงตาต่อมาเสียงกระโจนลงน้ำก็ดังขึ้นเป็นทอดๆเมื่อคนทั้งหมดพุ่งตัวลงไปในทะเลสาบทะเลสาบสายฟ้าที่เคยเงียบสงบคึกคักขึ้นในพริบตาพิจารณาจากสถานการณ์หลินต้งก็ขี้เกียจจะใส่ใจในเมื่อความลับของทะเลสาบสายฟ้าถูกเปิดเผยสิ่งเดียวที่ทำได้ก็คือต้องเป็นคนแรกที่ค้นหาว่าอะไรอยู่ใต้ทะเลสาบสายฟ้านี้และชิงมาให้เร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้แสงสีเขียวโอบล้อมรอบล่าหลินต้งตอนที่เขาดำดิ่งลงไปทะเลสาบสายฟ้าเขาเพิ่มความเร็วจนถึงขีดสุดมุ่งหน้าไปยังก้นทะเลสาบเขาต้องการเห็นจริงๆว่ามีวัตถุลึกลับอะไรกันแน่ที่สามารถผลิตแกนสายฟ้าได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดเช่นนี้ เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่ 11 เรียบร้อยแล้วนะครับแหมมีความลับมากมายจริงๆฮ่าฮ่าเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปไปติดตามชมในคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายครับ
万千的锤炼，洒下热血，滚烫如火，执着过，不问结果，握紧的双拳，逆流而上，且看风起云落。